ชมคะเราจะมาเริ่มต้นกันที่ความเคลื่อนไหวในแวดวงแบดมินตันกันต่อเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับเจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ น้องวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์นะคะในการแข่งขันแบดมินตันรายการ Korea Master สองพันยี่สิบสี่ นะคะรายการระดับ World Tour Super สามร้อย นะคะชิงเงินรางวัลรวมกว่า สองแสนหนึ่งหมื่น เหรียญสหรัฐหรือว่าประมาณ เจ็ดล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น บาทที่เมืองเอ็กซานนะคะประเทศเกาหลีใต้ค่ะ โดยรอบชิงชนะเลิศนั้นแข่งไปแล้วเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาในประเภทชายเดี่ยวนะคะรอบชิงชนะเลิศวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์นะคะมือวางอันดับหนึ่งของรายการและมือวางอันดับห้าของโลกพบกับหวังเจิ้งซิงค่ะมือวางอันดับ ห้าสิบห้า ของโลกจากจีนนะคะเจ้าวิวก็สามารถเอาชนะไปได้ สอง เกมรวดนะคะคุณผู้ชมด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อ สิบแปด ทั้ง สอง เกมนะคะคว้าแชมป์รายการนี้ไปครองได้สำเร็จนะคะซึ่งแชมป์ปีนี้ก็ถือว่าเป็นการคว้าแชมป์ปีแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะนับตั้งแต่ได้แชมป์โลกเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะคะแถมน้องวิวเนี่ยยังถือว่าเป็นคนไทยคนแรกในรอบ สิบเจ็ด ปีค่ะที่คว้าแชมป์ Korea Master ได้สำเร็จพร้อมกับรับเงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย เหรียญสหรัฐหรือว่าประมาณ ห้าแสนสามหมื่นสามพันแปดร้อย บาทส่วนรองแชมป์ก็รับเงินรางวัล เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญสหรัฐหรือว่าประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทนะคะโดยคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลค่ะรองประธานสหพันธ์แบดมินตันโลกนะคะแล้วก็นายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยค่ะก็ได้กล่าวแสดงความยินดีกับความสำเร็จของน้องวิวกุลวุฒินะคะที่สามารถคว้าแชมป์แบดมินตัน Korea Master World Tour Super สามร้อย มาครองได้สำเร็จนะคะแล้วก็แชมป์นี้ยังทำให้วิวสามารถเก็บคะแนนไปเล่นในศึกส่งท้ายปีอย่าง World Tour Final สองพันยี่สิบสี่ ในกลางเดือนธันวาคมนี้ได้อีกด้วยนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นไปตามแผนที่เจ้าตัวเนี่ยวางเอาไว้นะคะตามด้วยด้วยฟอร์มการเล่นของวิวนะคะทำให้เราเห็นถึงมาตรฐานการเล่นของวิวกุลวุฒิแล้วก็ยกระดับการเล่นได้อย่างชัดเจนนะคะโดยเฉพาะประสบการณ์ในเกมที่จะต้องพบกับนักแบดมินตันหน้าใหม่ๆหลายคนนะเชื่อมั่นว่าในสองรายการสุดท้ายที่ญี่ปุ่นนะคะในศึกคุมาโมโตะ Japan Master World Tour ห้าร้อย แล้วก็ China Master World Tour นะคะ Super เจ็ดร้อยห้าสิบ ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนวิวกุลวุฒิจะสามารถทำผลงานได้ดีนะคะแล้วก็จะสามารถเตรียมความพร้อมก่อนเข้าร่วมเล่นในศึก World Tour Final ได้อีกด้วยค่ะ